มาตาลดามากับสสส
ตอนผู้สูบมือสอง
เออ บวกดิ เข้ากลางเลยเข้ากลางเลยตันก่อนเลยเดี๋ยวตาม สวยสวย
เอ้าคุณหมอ มาตากับเป็นหนึ่งเราอยู่ข้างในค่ะ
โจลีเชิญเสด็จค่ะน้ำยำต้องการคนปรุงด่วน หรือจะให้มาตาทำ
โอ้ ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวพี่มา
พายุ
ครับ
ทำไมถึงมานั่งดมควันบุหรี่แบบนี้คะ
พี่โจลีเขาดูดบุหรี่ไฟฟ้าครับเหม็นไม่เท่าบุหรี่มวนก็ออกหอมๆดีด้วยผมก็เลยชิวๆอะครับ
ชิลไม่ได้นะรู้ไหมอันตรายของผู้สูบมือสองคืออะไร บุหรี่ไฟฟ้ามีกลิ่นหอมๆแต่จริงๆแล้วมันอันตรายร้ายแรงมาก อนุภาคไอน้ำของมันเล็กกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าทำลายร่างกายลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ เข้าสู่ทางเดินหายใจไม่เกินห้าวิ ทำให้ปอดอักเสบ และหอบหืดเข้าสู่หลอดเลือดไม่เกินยี่สิบวิเพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และเข้าสู่
พอแล้วครับหมอ แค่นี้ผมก็ไม่ไหวแล้วครับ รู้สึกเหมือนปอดจะอักเสบเลยอะ
รู้แบบนี้แล้วยังจะนั่งดมอยู่ต่อไหมล่ะคะ น่ะมาแล้ว
พี่โจลีครับผมว่าพี่เลิกดูดบุหรี่ไฟฟ้าดีไหมครับ
เอ้าทำไมอะ เหม็นเหรอไหนตอนแรกบอกไม่เหม็นไงเดี๋ยวพี่ไปดูดหน้าบ้านก็ได้นะ
สูบบุหรี่ในที่สาธารณะผิดกฎหมายนะครับมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
จริงๆแค่ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้วนะคะจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับเป็นเงินสี่เท่าของราคาของที่รวมค่าอากรเข้าแล้วด้วย
หรือทั้งจำทั้งปรับ
สูบที่ไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นครับ
อืม ก็เธอโดนลุมอ่ะ
กระเทยทำตัวเองค่ะอันนี้ช่วยไม่ได้เนาะ